แต่มาโอ้น้าแตมา น้าแตมาเหรอครับ สวัสดีครับน้าแตสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ไหน เลยนะครับ เม็ดยาวมากนะครับนี่ นะ เม็ดยาวมากเลยนะครับ ต้องขออภัยต้องขออภัยนะครับ
Nate mai juga weh.
ฮะ
Nate mai juga.
มา
Tu kasih ite.
อ๋อไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอ่ะ โอเคนะครับ
Tak. Ke?
เอไม่ใช่ครับไม่ใช่นะอ่าโอเคนะครับ ก็ต้องขอ
Supaya.
ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ให้กำลังใจสองร้อยแล้วเย้ นะครับสองร้อยแล้วนะครับ สองร้อยแล้วนะครับสนมหอยสด พี่บังพี่บัง น้าแตมาโอ้น้าแตมา น้าแตมาเหรอครับ สวัสดีครับน้าแตสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ไหนๆไม่ไม่เห็นนะไม่เห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห ขอบคุณมากครับช่องใหญ่ครับช่องใหญ่นะครับมานะครับขอบคุณมากครับน้าแตนะ ไม่เป็นไรนะผมอายุมากกว่าน้าแตแน่นอนนะครับแต่ว่า ตามมารยาทนะครับนะก็ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ วันนี้ช่องใหญ่หลายช่องมาให้กำลังใจอบอุ่นที่สุดเลยนะครับนะอบอุ่นที่สุดเลยนะครับก็ นะแต่กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับนะแต่ขอบคุณมากครับนะขอบคุณ ขอบคุณจริงๆนะครับ
Pipit bayar bang.
อ่า
Nak dengar lagi.
ก็ตอนนี้ตอนนี้กี่นาทีละ นะ ครับ
Dua, dua minit ya komen ni.
อ่าผมคิดว่าคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับก็สำหรับวันนี้ เราแยกย้ายกันไป บ้านน้าแต่กันต่อเลยนะครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ